เด็กหญิงเนตรโตวันโตคืน เสียงหัวเราะและการวิ่งเล่น เติมเต็มเรือนหลังเล็กเสมอ ครูนิพนธ์และครูนุ่น ต่างเฝ้าตามใจลูกแทบทุกอย่าง ทว่าในหัวใจของครูนุ่น แม้จะรักลูกมากเพียงใด กลับเหมือนมีม่านบางบางขวางกั้น ไม่อาจรู้สึกสนิทแนบแน่น ดุจแม่ลูกจริงๆได้ ความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นนั้น คล้ายเพื่อนสนิทผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว เธอพยายามสะบัดความคิดนี้ ออกไปจากหัวใจทุกครั้ง แต่ลึกๆ ก็รู้ว่าไม่อาจลบเลือน เมื่อเนตรอายุได้สามขวบ เด็กหญิงเริ่มพูดจาได้ชัดเจนขึ้น และในวันหนึ่ง เธอก็เอ่ยถามอย่างไร้เดียงสา หนูอยากกลับบ้านตายาย คำพูดสั้นๆนั้นทำให้ครูนุ่นหัวใจสะดุด บ้านของตายายที่เด็กหญิงเอ่ยถึง ก็คือบ้านของพ่อแม่ครูนภา เพื่อนที่สนิทที่สุดของเธอ พ่อแม่ของครูนภา ยังคงโศกเศร้าไม่หาย แต่เมื่อได้อุ้มเนตรกลับไปเยี่ยมที่บ้าน ความเศร้ากลับคลายลง เด็กหญิงทำให้ทั้งสองยิ้มออกมาบ่อยครั้ง ราวกับได้มีลูกสาวกลับคืนมาอีกครั้ง หลายครั้งที่เนตรร้องไห้หนัก แต่เมื่อได้อยู่ในอ้อมแขนตายาย น้ำตาก็แห้งหายราวปาฏิหาริย์ เธอซุกหน้าลงที่อกของยาย ด้วยท่าทีคุ้นเคยเหลือเกิน ราวกับสายใยบางอย่างกำลังผูกพันอยู่เงียบๆ โดยไม่มีใครอธิบายได้ แล้ววันหนึ่ง ก็เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจครูนุ่น เมื่อลูกสาววัยเพียงสามขวบเศษ พูดขึ้นด้วยเสียงใสว่า เจ็บแผลที่หัว ไม่เชื่อก็ให้ลูบดูสิ ครูนิพนธ์ตกใจ รีบเปิดดูตามคำบอก ก็พบว่าที่ศีรษะเล็กๆของลูก มีรอยแผลเป็นอยู่จริง ร่องรอยเก่าแก่ เหมือนเคยผ่านความเจ็บปวดมาแล้วนาน แววตาของเนตรที่มองขึ้นมาในวินาทีนั้น เต็มไปด้วยความเครียดแค้นชิงชัง พร้อมกับชี้นิ้วเล็กๆตรงไปที่ครูนุ่น มันทำหนู เสียงใสแต่แหลมก้อง ทำให้บรรยากาศรอบห้องแข็งทื่อ ครูนิพนธ์ถึงกับอ้าปากค้าง ใจหวิววูบเหมือนร่างไร้น้ำหนัก มือที่อุ้มลูกสั่นระริก เขาพยายามพูด แต่ริมฝีปากกลับแข็งชา เอื้อนเอ่ยถ้อยคำไม่ออก ความหนาวเย็นแล่นวาบขึ้นมาตามสันหลัง สายตาของเขาสั่นไหว เต็มไปด้วยคำถามนับพันที่ไม่กล้าเปล่งออกมา ความจริงบางอย่างที่ไม่อยากเชื่อกำลังบีบให้เขาต้องเผชิญหน้า ครูนุ่นได้แต่เบือนหน้าหลบตา ใบหน้าซีดเผือด หัวใจร่วงลงไปอยู่ตาตุ่ม เธอรู้ดีว่าเด็กพูดถึงสิ่งใด ท่ามกลางความเงียบงัน เนตรยังพูดต่อ ด้วยน้ำเสียงที่ไม่เหมือนเด็กวัยสามขวบ พ่อ จำคลองที่เจอศพครูนพาได้ไหม คำพูดนี้เหมือนดาบกรีดลึกลงกลางหัวใจ ของทั้งพ่อและแม่ นิพนธ์แทบช็อก เขาไม่รู้เลยว่าทำไม ลูกสาวตัวเล็กถึงพูดได้เหมือนผู้ใหญ่ และเอ่ยถึงครูนภาอย่างชัดเจน ครูนิพนธ์หันไปมองครูนุ่น ด้วยดวงตาสั่นไหว เต็มไปด้วยความสงสัย ความกลัว และความไม่เชื่อปะปนกัน ส่วนครูนุ่นได้แต่ก้มหน้า น้ำตาคลอราวกับทุกอย่าง ที่เธอเคยปิดบังกำลังถูกเปิดเผยออกมาทีละน้อย ในครอบครัวเริ่มมีรอยร้าวที่ไม่มีชื่อ ความห่างเหินคืบคลาน ครูนิพนธ์เริ่มคลางแคลงใจในตัวภรรยา ส่วนเด็กหญิงเนตร เมื่อโตขึ้นกลับไม่เคยเข้าใกล้แม่เลย แววตาที่ทอดมอง เต็มไปด้วยความชิงชัง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเพียงใด คนที่เป็นทุกข์ใจที่สุด กลับกลายเป็นครูนุ่นเอง เธอพยายามดูแลเอาใจลูกสารพัด แต่สิ่งที่ได้รับ กลับคือการปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย จนกระทั่งเนตรอายุครบห้าขวบ ความจริงบางอย่างที่เคยซ่อนเร้น ก็ค่อยๆเผยออกมา เด็กหญิงมักหลุดคำพูดถึงเรื่องราว ที่มีเพียงครูณภากับครูนุ่นเท่านั้นที่รู้ และแล้ว วันที่นับเป็นวันเกิด ครบรอบห้าขวบของเนตร ทุกคนในครอบครัวพร้อมหน้า ทั้งครูนิพนธ์พ่อแม่ของครูณภา แม่ของครูนุ่น และพ่อของครูนิพนธ์ บรรยากาศที่ควรเต็มไปด้วยความสุข กลับกลายเป็นวันแห่งการสั่นสะเทือน กลางวงสนทนา เด็กหญิงเนตรลุกขึ้นยืน ความเงียบงันปกคลุม ก่อนที่เสียงใสไร้เดียงสา จะเอ่ยคำออกมา มันคือฆาตกร มันฆ่าหนู วันนั้นหลังเลิกเรียน หนูนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกับมัน มันบอกว่าจะพาหนูกลับบ้าน แต่พอถึงทุ่งนาข้างคลองน้ำ มันก็จอดรถ แล้วพูดว่ามันรักครูนิพนธ์ มันให้หนูหลีกทาง หนูไม่ยอม มันเลยเปิดเบาะรถ หยิบค้อนขึ้นมาทุบหัวหนู หนูเจ็บมาก ตอนที่มันลากหนูลงคลอง หนูยังไม่ตาย มันทรมานเหลือเกิน วันนั้นหนูใส่เสื้อสีชมพู กระโปรงสีดำ รองเท้าคัชชูสีดำ ทุกคนที่นั่งอยู่รอบวง อ้าปากค้างทันที พ่อแม่ของครูนภา แทบสิ้นสติเมื่อได้ยิน เสื้อผ้าแบบนั้นคือชุดเดียวกับที่ลูกสาว ใส่ในวันหายตัวไป พวกเขาจำได้แม่น เช่นเดียวกับครูนิพนธ์ที่เห็นนภาในวันนั้น เงียบงันหนานกดทับ ทุกคำพูดของเด็กหญิง เหมือนดาบกรีดกลางอก ครูนุ่นหน้าซีดเผือด มือสั่นไม่อาจควบคุมได้ เธอไม่กล้าสบตาใคร หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา เสียงสะอื้นของพ่อแม่ครูนภา ดังก้องไปทั่วเรือน น้ำตาเอ่อริน ราวกับทุกอย่างกำลังตอกย้ำว่า กรรมที่เคยก่อ ไม่มีทางหนีรอด ในที่สุด ครูนุ่นก็ถูกกดดัน ด้วยเสียงเล็กใสไร้เดียงสา ของเด็กหญิงเนตร แต่ถ้อยคำกลับคมยิ่งกว่าดาบ มึงรู้ไหม ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน ครูนิพนธ์ไม่เคยรักมึงเลย มึงลองถามตัวเองดูสิ ว่ามึงเคยมีความสุขบ้างไหม กับชีวิตที่เป็นส่วนเกินมาตลอด แม้แต่ตอนอยู่ที่โรงเรียน มึงก็ไม่เคยเป็นที่สนใจของใคร คำพูดนั้นทำให้ใบหน้าครูนุ่นซีดเผือด ร่างสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกกว้าง ราวกับถูกฉีกหัวใจออกมาต่อหน้า ความจริงที่เธอพยายามกดกลืนไว้มาตลอด ถูกกระแทกจนแตกกระจาย ไม่เหลือชิ้นดี เธอหัวเราะทั้งน้ำตา ก่อนพรั่งพรูออกมาอย่างสิ้นหวัง ลืมไปเสียแล้วว่าเด็กตรงหน้า คือลูกสาวของตนเอง ใช่สิ ก็เพราะกูมันไม่สวย ครูนิพนธ์ไม่เคยรักกูเลยสักครั้ง แม้มึงจะตายไปแล้ว แต่ในหัวใจเขาก็ยังมีแต่มึง ในสายตาเขา เขาไม่เคยมองกูเลย ขนาดกูฆ่ามึงตายแล้ว มึงก็ยังตามมาหลอกหลอน กลับมาเกิดเป็นลูกของกูอีก กูคิดว่ามึงจะตกนรกไปแล้วเสียอีก กูยอมรับว่ากูอิจฉา มึงมันสวย ใครๆก็รัก ต่างจากกู ที่ไม่เคยสำเร็จอะไรเลย แม้แต่ผู้ชายที่กูรัก เขาก็ไม่เคยมองกู สิ้นเสียง คำสารภาพที่หนักอึ้ง พร่างพรูออกมาทั้งหมด ร่างครูนุ่นทรุดฮวบลงกับพื้น เสียงสะอื้นสั่นเครือไม่อาจกลั้น ครูนิพนธ์เบิกตาโพลง ไม่อยากเชื่อว่าผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างมาตลอด คนที่ดูแลทั้งเขาและลูก ด้วยความอุตสาหะ จะซ่อนจิตใจที่อำมหิตเช่นนี้ได้ บรรยากาศในเรือนเงียบงัน ความจริงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน ถูกเปิดเผยแล้วยังหมดเปลือก แต่ความจริงก็คือ ตั้งแต่วันที่นาภาตายลง ชีวิตของครูนุ่นก็ไม่เคยมีคำว่าสุขอีกเลย แต่งงานมาก็เต็มไปด้วยความระแวง แพ้ท้องจนแทบเอาชีวิตไม่รอด ลูกที่คลอดมา ก็ร้องไห้ก็ติด จนไม่เป็นอันหลับอันนอน แม้จะทุ่มเทเลี้ยงดูลูกสุดใจ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมา มีเพียงการปฏิเสธ และแววตาชิงชัง ทุกลมหายใจ กลายเป็นความกดดันที่กัดกิน ไม่ว่าจะอยู่ต่อไปอีกกี่ปี ก็ไม่อาจลบล้างสิ่งที่เคยทำได้ คืนนั้น หลังทุกคนหลับไหล ความเงียบครอบคลุมเรือน ครูนุ่นเดินไปยังหีบไม้เก่า ที่สามีเคยใช้ซ่อนปืนไว้ สถานที่ลับที่เธอรู้ดีมาตลอด เธอหยิบมันออกมา มือสั่นระริก แต่ก้าวเดินอย่างมั่นคง ไม่นานนัก เสียงปืนก็ดังสะท้อนในความมืด ร่างของครูนุ่นทรุดลงกับพื้น เลือดอุ่นไหลนอง กรรมที่เธอก่อในชาตินี้ จบลงอย่างเงียบงัน ด้วยน้ำมือของเธอเอง รุ่งเช้าเอา ความเงียบถูกแทนที่ ด้วยเสียงร่ำไห้โศกเศร้าของแม่ครูนุ่น ก้องสะท้อนทั้งเรือน เธอคาดไม่ถึง ว่าลูกสาวที่เลี้ยงมา จะเดินสู่ทางอันมืดมนเช่นนี้ ส่วนพ่อของครูนิพนธ์ก็นั่งนิ่ง น้ำตาคลอพรั่งพรูออกมา โดยไม่อาจกลั้น แม้พ่อแม่ของครูนภาก็ไม่เว้น เงาแห่งความเศร้า ก็ยังปกคลุมหัวใจพวกเขาไม่ต่างกัน ความจริงที่ถูกเปิดเผย โหดร้ายเกินกว่าจะรับไหว ครอบครัวทั้งหมดที่อยู่ในวงเวียนความเจ็บปวดนี้ ต่างเหลือเพียงความสิ้นหวัง บาดแผลที่ไม่มีวันสมาน และกรรมที่ปิดฉากลง อย่างเย็นเยียบ